안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อิมอิม Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะ อิมจะพาทุกคนไป vlog ที่คาเฟ่สุดฮิตที่แชร์กันกระหน่ำ Facebook IG ไปหมดเต็มไปหมดจนอิมเนี่ยอยากไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงที่ถ่ายรูปเยอะไหมหรือว่าคนเยอะไหมนะคะ ก็ไปดูกันเลย มึงเหมือนมึงเป็นแฟนคลับบิวกิ้นเลยอ่ะ
โอ้
มึงมารอตรงเนี้ย
เห็นพอดีอ่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวดิ
ชื่อเฟิร์นค่ะ เรียกเรียกไปเถอะ
อ่ะบายบายบาย เป็นเสื้อ
เค ตัวนี้
ไม่ใช่
เฉลยเลยไหม
มันทิ่มตามึงแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
อุ้ยชอบน้องไหมพรมอ่ะ คือมีเต็มตู้เลยเว้ย
จริงเหรอแต่นี่เดาเรื่องแบบ
เรื่องแขนกุดใช่ไหมเปล่าแบบสไตล์คือถ้าแบบเรามั่นใจในการใส่
แขนกุด ตาเขานะคะ เริ่มค่ะ
ใบก่อน
ไม่เหรอ อ่ะเสื้อ
เฮ้ยเอาจริงป่ะ เอาจริงป่ะยากนะ เฮ้ยไม่ อันนี้
คำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้าย
เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่
วิธีการเดินทางค่ะ อิมมาทาง BTS นะคะ ก็จะลงที่ BTS อารีทางออก 3 ค่ะ เดินต่ออีกนิดนึงก็จะเจอซอยพหลโยธิน 7 ค่ะ แต่ว่าคาเฟ่ที่เราจะไปเนี่ยอยู่พหลโยธินซอย 9 นะคะ อิมแนะนำให้นั่งวินหรือว่านั่งแท็กซี่ไปนะคะ หรือใครไม่รีบชิลๆก็สามารถเดินได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ
ชีวิตเก๋ๆในการมาอยากมาคาเฟ่ของ
คือเดินมาคิดว่าวินปะส้มสีชมพูพันไปดิร้านก๋วยเตี๋ยว
คือเราเดินมาจากซอย7อะ เดินมาซอย9อะ ก็กะว่าจะมาทางปากซอยเผื่อมีวินเข้าไปประหยัดเงิน
เออแล้วไงต่อเนี่ย
เป็นไงล่ะ นี่ ตัดสินใจ
ซอยนี้หรือเปล่าอย่าเพิ่ง ซอยนี้ไป
โอเค เย้เหมือนเรามีจุดมุ่งหมายแล้วทุกคน แต่ตอนเนี้ย11กันน้ำหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ยังไงต่ออิมคุณอิมคะ
เราก็ต้องไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะเพราะสุดท้ายแล้วเราเดินอยู่
ไม่ต้องสุดท้ายหรอกช้อยเราคือเดินแล้วตอนเนี้ย
เราเดินอยู่ค่ะ
เราเดินแล้วแต่ว่า
เรากำลัง walk อยู่ค่ะ
แต่ตอนนี้กี่โมงกี่โมง
ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะเราจะไปเดินถึงกี่โมงก็มาติดตามกัน
กี่โมงถึง
มันจะไปจบที่อะไรกี่โมงถึงนะคะ โอเคไปค่ะ
ไปดูกันเลย
เย้
Few moments later.
แต่ว่าอยากจะบอกที่อยากจะบอก สวยมาก
เอ้ย ยังไม่ถึง อุ้ยข้างหน้าไงนั่นไงข้างหน้าเลย
คนออกเยอะมากทุกคน
รู้ว่าวงนั่นไหม
ซูมด้วย
นั่นคือมนุษย์ มนุษย์ที่เยอะมาก
ทุกคน ใช่แต่เขาถือร่มกันอะ เป็นเรื่องปกติ
เราจะเสียค่าเข้าคนละ 50 บาทนะคะ และสามารถนำไปเป็นส่วนลดเครื่องดื่มภายในคาเฟ่ได้ค่ะ
นี่เป็นเวลากี่โมงคะทุกคนไม่ใช่ทุกคนมึง
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 36 ค่ะ ซึ่งคนเยอะมาก พนักงานมาเสิร์ฟแล้วค่ะ นี้สั่งเป็นแบบ special ของ Trust อะที่เขารวม3 ประเทศใช่ปะ
อืมอืม อืม
เออแล้วเหมือนเขาถามว่าจะเอาอเมริกาโน่หรือว่าลาเต้นี่ก็เลยเลือกแบบลาเต้มาซึ่งกินไปแล้วอะ
สามประเทศจำได้ปะ
ไทยจะได้แค่นี้
เออ
คือเอาจริงๆมันเป็นลาเต้ที่แบบเป็นนุ่มอะนุ่มมากแบบว่า soft อะเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ไม่หวานแบบหวานจี๊ดเหมือนร้านกาแฟที่แบบบางร้านที่แบบหวานจี๊ดเหมือนอย่างเชื่อมใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยอย่างของเฟิร์นสั่ง
อืม ส่วนอันเนี้ย ลาเต้ธรรมดา
เออลาเต้ธรรมดา
ก็ ก็อร่อยอะแบบ ไม่ได้แบบคือแต่ของเราอะกินกาแฟไง
ไม่ อืม
กินจริงๆอะมันเลยแบบไม่ยังไม่ใช่กาแฟที่แบบว่าไอ้นี่เท่าไหร่แต่กินได้แบบอร่อยอะ
ใช่ มันไม่นมจ๋าแบบไม่เลี่ยน
เออมันไม่นมจ๋าไม่ได้กาแฟจ๋า
มันก็จะเห็นนะภาพมันแบบกระตุกกระตุกแต่ถ้าเราใช้มือถืออะ มันจะ frame rate มันจะ สภาพอะแย่มาก ถึงทางแล้วทุกคนเพื่อนถ่ายรูปสวยแล้วค่ะทุกคน ได้อย่างนี้แหละ
เมื่อกี้เห็นเลยนะว่ากูไม่ได้ฟังจริง
มึงไม่ตั้งใจฟังอย่างนี้ไม่ได้ อ่ะลองดู ขอดูหน่อย เบอร์ ขาว เออสั่งมาดีกว่า มองพื้นมองพื้น เรื่องของเรื่องก็คือว่าเรา ออกมาจาก Trust Cafe แล้วนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก
คือน่าจะคิดเหมือนกันอะว่าแบบวันธรรมดาคนน่าจะไม่เยอะ
เออแต่คือเยอะเยอะแบบเยอะแบบ
เออ เยอะมาก
ไม่สามารถ retouch ออกได้หมดอะจริงๆ
ใช่ แต่ด้วยความที่เรามีเขาเรียกว่าอะไร
เลย
plan อีก
เออ
เราก็เลยแบบไม่รอ
ก็ไปต่อค่ะทุกคน แต่ถ้าใครอยากจะรอถ่ายรูปถามว่าสถานที่สวยจริงแสงสวย
สวยมาก คือถ่ายได้หลายมุมนะแบบ เออ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป้าหมายไปแบบซอยคาเฟ่อื่นดูเดินเล่นๆอาจ
ลอง ชิล
จะไปถ่ายรูปเล่นเฉยๆตามซอยอาจจะไม่ได้เข้าไป
แต่บรรยากาศวันนี้อ่ะคือให้เต็มร้อย
จบแล้วนะคะกับคลิปที่อิมพาทุกคนมาคาเฟ่นะคะ อิมกับเพื่อนไปต่ออีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเลย เพราะว่าฝนตกหนักมาก ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปอื่นอีก ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ตลอดเลยนะ บ๊ายบายนะคะทุกคน 안녕。